สวัสดีค่ะวิดีโอวันนี้โชก็มาทำเป็นวิดีโอ haul นะคะ ก็จะมา haul กระเป๋าที่โชเพิ่งจะได้มาใหม่เมื่อไม่นานนี้นะคะ ก็เป็นของ louis vuitton นะคะ ก็เป็น ถือได้ว่าเป็น louis vuitton ชิ้นแรกของโชเลยก็ว่าได้นะคะ ก็เลยจะมาทำเป็น haul แล้วก็มารีวิวให้สาวๆดูด้วยนะคะโชตอนแรกก็คิดว่าจะไม่ทำนะคะ แต่พอมานั่งนึกดูก็คือสาวๆที่ติดตาม channel หรือว่าช่องของโชอยู่เนี่ยก็จะมีส่วนหนึ่งที่ชอบแบบว่าเรื่องของแฟชั่นเสื้อผ้ากระเป๋าอะไรประมาณนี้โชก็เลยคิดว่า ถ้าหยิบเอาขึ้นมาแบบทำเป็น haul หรือว่าทำมา รีวิวเล็กๆให้สาวๆได้ดูด้วยก็น่าจะดีนะคะ ก็เลยตัดสินใจทำนะคะ ก็ กระเป๋าที่จะมา haul ก็คือเป็นของ louis vuitton นะคะ ก็จริงๆเมืองที่โชว์อยู่ไม่มีช็อปของหลุยค่ะ แต่ว่าโชมีอยู่ที่ออสโลก็คือที่เมืองหลวงนะคะ ก็เลยแต่โช รู้จักกับน้องคนนึงนะคะ ก็ชื่อว่าน้องขวัญก็คือน้องขวัญรับอาสาซื้อแล้วก็ส่งมาให้นะ ก็ต้องขอบคุณมากๆเลย เพราะว่าโชเองก็ไม่มีเวลาเดินทางไปออสโลด้วยตัวเองอะไรประมาณนี้ แล้วอีกอย่างก็ระยะเวลาก็ค่อนข้างที่จะกระชั้นชิดคือโชจะกลับเมืองไทยแล้วด้วยอะไรเงี้ยนะคะ ก็เลยฝากให้น้องเขาซื้อให้ก็มาดูสำหรับใบแรกกันเลยนะคะสำหรับใบแรกใบนี้ที่โชตัดสินใจซื้อก็คือ จะเป็นกระเป๋า Key Pouch นะคะของ louis vuitton ก็คือโชใบแรกนี้ทั้ง2ใบนี้ซื้อไม่พร้อมกันนะคะ ใบแรกซื้อเมื่อเดือนตุลาคมนะคะ ก็คือตัดสินใจซื้อใบนี้ก่อนนะคะ ก็โดยปกติเวลาไปซื้อของที่หลุยเขาก็จะมีใส่ถุงกระดาษอะไรมาให้ประมาณนี้นะคะ แล้วก็จะมีพวกใบเสร็จแล้วก็มีใบการันตีอะไรให้นะคะโชว์ขอข้ามไปแล้วก็ผลิตภัณฑ์หรือว่ากระเป๋าของเราก็จะอยู่ในกล่อง สี่เหลี่ยมเล็กๆ อันนี้อีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นกล่องตามสไตล์ของหลุยก็จะมี น่าจะเป็นหนังสายหนังอะไรผูกริบบิ้นผูกไว้ให้นะคะ แล้วก็กล่องของหลุยก็จะมาเป็นเหมือนกล่องกระดาษที่แบบมีคุณภาพดี แล้วก็เป็นลักษณะแบบว่าลิ้นชักนะคะ เมื่อเราเลื่อนออกมาก็จะมีผลิตภัณฑ์ก็จะอยู่ข้างด้านใน ก็ ของหลุยเขาก็จะมีทุกใบก็จะมีถุงกันฝุ่นถุงผ้ากันฝุ่นให้นะคะ ก็จะอยู่หน้าตาอย่างนี้นะคะ ก็ เปิดออกมาก็จะเป็นกระเป๋า Key Pouch นะคะ อันนี้รุ่นที่โชว์ซื้อเนี่ยลายที่โชว์ซื้อมันจะเป็นลายตารางแบบนี้เนี่ย เป็นชื่อลายว่า ถ้าโชว์ออกเสียงไม่ผิดนะ Damier Ebene นะคะ ก็ Damier Ebene นะคะ แล้วก็เป็น สีน้ำตาล รู้สึกว่าลายนี้มันจะมี2สีคือสีขาวกับสีน้ำตาล แต่ว่าโชว์รู้สึกว่าสีขาวเนี่ยมันจะแบบ ค่อนข้างที่จะสกปรกง่าย โชว์ก็เลยเอาสีน้ำตาลดีกว่าอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ ลักษณะของกระเป๋าก็จะเป็นกระเป๋าใบเล็กๆนะคะ ที่มีอันนี้ก็เป็นโลโก้ของหลุยอยู่ด้านนี้ นะคะ ก็จะมีด้านละ1จุดสำหรับ louis vuitton นะคะ ส่วนซิปก็จะเป็นซิปสีทองที่แบบว่าเลื่อนได้แบบ smooth นะคะ ไม่ติดอะไรก็จะมีโลโก้ของหลุยอยู่ด้านในนะคะ ข้างในกระเป๋านะคะก็จะมีพวงกุญแจหรือว่ามี key นะคะที่เอาไว้ใส่แบบพวกกุญแจ พวกพวงกุญแจนะคะก็ลักษณะพิเศษของห่วงพวงกุญแจของเขานะคะก็คือวิธีโดยปกติถ้าเป็นห่วงประมาณ แบบลักษณะนี้ทั่วๆไปเขาก็จะเป็นแบบเหมือนเรากดลงไปได้เลยแต่ว่าตัวนี้จะเป็นหัวล็อกอะค่ะคือแค่เลื่อนแล้วก็เปิด ก็จะเป็นอย่างนี้คล้ายๆกับ สปริงนิดนึงนะคะก็จะปิดก็เลื่อนก็ค่อนข้างที่จะแข็งแรงทนทานดีนะคะที่โชตัดสินใจซื้อใบนี้แล้วก็อยากจะได้เนี่ยคือโชตอนแรกคือตั้งใจว่าอยากจะ ซื้อมาใส่คือพวงกุญแจรถแล้วก็กุญแจบ้านแล้วก็ทุกกุญแจทุกสรรพสิ่งทุกกุญแจของโชจะใส่ไว้ในนี้หมดเลยนะคะก็ ชิ้นนี้ตัดสินใจซื้อเพราะว่าเป็นการให้รางวัลตัวเองนะคะตอนที่ โชสอบใบขับขี่ภาคที่ใบขับขี่รถยนต์ภาคทฤษฎีผ่านนะคะก็ก่อนสอบก็ตั้งใจไว้แล้วว่า ถ้าทำได้นะคะจะให้รางวัลตัวเอง1ชิ้นนะคะก็นะเจ็บตัวไปนะคะก็ คือด้วยความที่การสอบ ใบขับขี่รถยนต์ของที่เนี่ยถ้าเป็นภาคทฤษฎีนะคะก็ไม่รู้สิคือก่อนหน้านี้ก็หลายๆคนพูดก็คือแบบมันยากมันยากมันยากอะไรประมาณเนี้ยก็ ก่อนสอบก็หวั่นๆเกรงๆอะไรประมาณนี้กลัวๆอะไรอย่างเงี้ยโชก็เลยบอกว่าโอเคถ้าเธอทำได้นะคือเหมือนคุยกับตัวเองอะถ้าเธอทำได้นะฉันให้รางวัลเธอหนึ่งอย่างอะไรอย่างเงี้ยก็มาดูนะคะว่าอยากจะได้อะไรก็ปรากฏว่าอยากได้สิ่งนี้ละค่ะเอามาใส่กุญแจรถเพราะว่าหลังจากที่ได้ใบขับขี่มาเรียบร้อยเนี่ยโชก็จะซื้อรถนะคะก็เลยตั้งใจว่าซื้ออันนี้มาใส่กุญแจรถดีกว่าอะไรเงี้ยใส่กุญแจรถใส่กุญแจบ้านก็เป็นกระเป๋ากุญแจไปเลยก็เลย ชอบมากนะคะก็เป็นอะไรที่แบบว่าใช้ง่ายใช้สะดวกอะค่ะคือเวลาที่เรามีพวงกุญแจเนี่ยเราไม่ต้องแบบ โยนลงในกระเป๋าแล้วก็ควานหาให้มันยุ่งยากแค่หยิบกระเป๋าใบนี้ขึ้นมาก็คือก็เจอแล้วทุกกุญแจนะคะเป็นกุญแจบ้านกุญแจรถเพียงแต่ว่าตอนนี้โชว์ยังไม่มีกุญแจรถนะคะเพราะว่า กระเป๋ามาแล้วแต่รถยังไม่มานะคะก็เป็นอะไรที่ โอเคชอบมาก enjoy มากสำหรับกระเป๋าใบนี้นะคะสำหรับใบต่อมานะคะใบนี้ก็ ซื้อเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะก็คือเดือนพฤศจิกายนเดือนนี้นะคะก็ตั้งใจซื้อเพราะว่าคือเอาจริงๆคือหลังจากที่ได้ใบนี้มาแล้วก็รู้สึกว่า ชอบจังเลยคือคุณภาพเขาดีหนังดีอะไรประมาณนี้ก็เลยบอกอยากจะได้อีกสักใบคือแล้วก็ เราอยากได้กระเป๋าตังค์ใหม่ด้วยอะไรประมาณนี้ก็เลยมองว่าอยากจะได้อะไรนะคะก็ไปดูของหลุยก็จะมีกระเป๋าตังค์หลายแบบหลายอันเนาะก็โชก็ตัดสินใจโชอยากได้รุ่นชื่อรุ่นว่าอิมิลี่นะคะก็เลย ซื้อมานะคะก็เพิ่งจะได้มาเมื่อ2-3 วันที่ผ่านมายังไม่ได้เปิดใช้เลยก็เลยเอามาห่อให้ดูด้วยนะคะก็อยู่ในถุงใบนี้เหมือนเดิมนะคะตอนที่ซื้อมา ก็จะมี กระดาษใบ การันตีอะไรให้เหมือนเดิมนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์ก็จะอยู่ในกล่อง แต่ว่ากล่องก็จะใหญ่ขึ้นมาหน่อยนะคะ ก็จะเป็นลักษณะเดิมนะคะ ก็เป็นกล่องลิ้นชักเลื่อนออกมานะคะ ก็จะเจอกระเป๋าอยู่ด้านในนี้นะคะ จะเป็นกระเป๋าตังค์แบบยาวนะคะ ชื่อรุ่น Emily <laughs> นะคะ ก็จะเป็นลายเดิมค่ะ เป็นลาย Damier Ebene นะคะ Emily Wallet นะคะ ก็เป็นกระเป๋าตังค์แบบยาวที่แบบเป็นแพ็คอย่างนี้นะคะ แล้วก็ โชว์ให้เขาปั๊มชื่อโชว์เข้าไปด้วย ก็คือชื่อมีชื่ออยู่ตรงนี้ โชว์ว่ามันเก๋ดีอะมันเหมือนกับแบบกระเป๋าชั้นชื่อชั้นอะไรประมาณนี้ก็เลย ให้เขาปั๊มชื่อไปด้วยนะคะ ก็เป็นชื่อสีทองนะ ก็รู้สึกมันจริงๆเขามีหลายสีนะ แต่ว่าโชว์ว่าสีทองมันไม่รู้ดิไอตัวแป๊กตัวหมุดเลยมันเป็นสีทองเนี้ยนะคะ ก็คิดว่าน่าจะไอซิปอะไรต่างๆ ก็เป็นสีทอง โชว์คิดว่าสีทองนี้น่าจะ match ที่สุด แต่บางคนก็แบบชอบสีแดงนะ แต่ว่าโชว์เคยเห็นก็เหมือนกัน แต่ว่า โชว์ชอบสีทองนะคะ ก็อันนี้จะเป็นกระเป๋า Emily นะคะ ก็ช่องลักษณะของกระเป๋าก็คือด้านหน้าเนี่ยจะมีช่องสำหรับใส่บัตรพวกการ์ดต่างๆเนี่ย4ช่องนะคะ แล้วก็ จะมีช่องซิปนะคะที่เอาไว้ให้ใส่เหรียญใส่อะไรประมาณนี้ อันนี้ก็จะเป็น การ์ดของ Louis Vuitton นะคะ ก็อันนี้ก็จะเป็นช่องที่เอาไว้สำหรับใส่เหรียญนะคะ เสร็จแล้วเปิดออกมาด้านในก็จะมีช่องอีกหนึ่งช่องอยู่ตรงนี้นะคะ หนึ่งช่องแล้วก็มีช่องอีกหนึ่งช่องอยู่ตรงนี้เอาไว้ใส่การ์ดใส่อะไรก็ได้ แล้วก็ช่องใหญ่คือช่องนี้นะคะ คือก่อนที่โชจะซื้อโชก็ดูรีวิวเหมือนกันว่ารุ่นไหนมันโอเค รุ่นไหนดีอะไรประมาณนี้โชก็ชอบอยู่2รุ่น คือรุ่นที่มันเป็น zipper zippy นะคะ คือเป็นซิปรูดทั้งหมด แล้วก็เป็นรุ่น Emily ตัวนี้ แต่ว่า โชรู้สึกว่าไม่รู้สิ รู้สึกโดนตัวนี้มากกว่า จริงๆทั้งที่ใส่บัตรจะน้อยกว่ารุ่น Zippy นะ แต่ว่า โชรู้สึกว่าบัตรที่เราใช้จริงๆมันก็มีแค่ไม่กี่บัตรไอ้ส่วนบัตรอื่นๆก็เอามาใช้ไว้ตรงนี้ก็ได้ แล้วก็ช่องใหญ่ช่องนี้คือหลายๆคนที่เขาทำรีวิวเอาไว้เขาก็บอกว่า สามารถที่จะใส่เป็นโทรศัพท์เป็นอะไรอย่างนี้ได้ด้วยนะคะก็ ค่อนข้างที่จะ compact อยู่เหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยตัดสินใจเอารุ่นนี้ แล้วก็รุ่นนี้ราคาถูกกว่ารุ่นที่เป็นZippy เลยด้วยนะคะ ก็นะ <laughs> ก็เจ็บตัวไปก็ กว่าจะได้มาก็หยอดกระปุกอยู่เหมือนกัน <laughs> นะก็เป็น อันนี้เป็นซื้อมาเพราะเป็นให้ ของขวัญวันคริสต์มาสให้กับตัวเองนะคะสำหรับชิ้นนี้ค่ะและนั่นก็เป็น haul แล้วก็มินิรีวิวของโชว์นะคะ ก็ยังไงหวังว่าสาวๆคงจะชอบกันนะคะ ไว้เจอกันวิดีโอหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ
Bring me the sunshine. La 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 la. You bring me the sun.